เพราะว่าบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยทานน้ำน้ำที่ดีที่สุดก็คือน้ำแร่ใช่ค่ะสำหรับคนที่ไตปกติเมื่อไตเสื่อมแล้วจะไม่สามารถกรองของเสียบางสิ่งบางอย่างออกได้โดยเฉพาะแร่ธาตุ เราต้องย้อนกลับไปนะคะอย่างที่บอกว่าโรคไตเนี่ยจะมีคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งเมื่อไตเสื่อมแล้วจะไม่สามารถกรองของเสียนะคะบางสิ่งบางอย่างออกได้โดยเฉพาะแร่ธาตุหลายๆอย่างทานน้ำแร่ได้ไหมถ้าในน้ำมีน้ำแร่เยอะมากนะคะแล้วเราต้องทานน้ำทุกวันวันหนึ่งถ้าบางคนยังฉี่ออกอยู่นะคะก็ทาน หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ลิตรน้ำแร่เนี่ยมันมีแร่ธาตุหลายตัวไม่ว่าจะเป็นแมกนีเซียมมันจะมีเล็กๆน้อยๆอยู่ในนั้นนะคะอาจจะมีโพแทสเซียมฟอสฟอรัสหรือแร่ธาตุอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดซึ่งบางทีเขาก็ไม่ได้บอกถูกไหมคะแต่พูดถึง mineral ก็คือแร่ธาตุเนี่ยมันมีอยู่ประมาณ สิบสอง ชนิดถ้าร่างกายเราเอาออกไม่ได้แล้วมันสะสมอยู่ในเลือดเราเกินไปนะคะก็อาจจะส่งผลเสียได้เช่นเดียวกันถ้าเป็นลินนะลินอาจจะไม่แนะนำนะคะถ้าสมมติเป็นพ่อแม่ลินนะลินก็อาจจะให้กินน้ำปกติที่ไม่ใช่น้ำแร่ค่ะอันนี้ลองพิจารณากันโดยส่วนตัวนะคะเพราะว่าลินคุยถึงเหตุถึงผลนะเพราะว่าบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยทานน้ำน้ำที่ดีที่สุดก็คือน้ำแร่ใช่ค่ะสำหรับคนที่ไตปกติแต่สำหรับชาวเราที่ไตอาจจะไม่ปกติแล้วนะคะเอาออกไม่ได้ดังนั้นกินน้ำปกติค่ะน่าจะดีที่สุด